สพชคันที่10มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คพอด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
CPR ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ติดตามความน่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกับผมและคุณทัดดาวดวงจันโชติในรายการ RMU Channel ประจำวันอังคารที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 นะครับ โดยช่วงเช้าของวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดโครงการอนุรักษ์ประเพณีลงแขกดำนา เพื่อสืบสานภูมิปัญญาไทย การทำนาตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 นายสัตวแพทย์สมมาตรอิทธิรัตน์ คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการลงแขกดำนา ตามโครงการอนุรักษ์ประเพณีลงแขกดำนา สืบสานภูมิปัญญาไทย การทำนาตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณแปลงสาธิตเกษตรกรรม บ้านหนองบ่อ ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีการลงแขกดำนา ให้นักศึกษาและอาจารย์ได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้นอกห้องเรียน และสนับสนุนการจัดการศึกษาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คือสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ศูนย์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ และคณะต่างๆ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า 500 คนครับ สำหรับประเพณีการลงแขกดำนา ถือเป็นสิ่งที่คนไทยได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยกันในการทำนาให้ประสบความสำเร็จสำหรับประเพณีการลงแขกดำนา ถือเป็นสิ่งที่คนไทยได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยกันในการทำนา ให้ประสบความสำเร็จ และเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพจำนวนมากๆ นอกจากนี้ยังถือเป็นกิจกรรมของชาวอีสานที่มักจะเป็นผู้โอบอ้อมอารี มีจิตใจที่ดีในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ปัจจุบันนี้ประเพณีการลงแขกดำนานั้นได้ลดน้อยถอยลงไป ไม่ค่อยปรากฏให้เห็น เนื่องจากปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นตัวบังคับให้คนต้องทำงานแลกเงิน เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทำให้การช่วยเหลือกันลดน้อยลงไป จะเหลือก็เพียงแต่การทำงานเพื่อแลกเงินเท่านั้นครับ การจัดโครงการในครั้งนี้จึงมุ่งหวังให้นักศึกษาทุกคณะได้สัมผัสประสบการณ์ในการลงแขกดำนา เพื่อสร้างความสามัคคี มีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อกัน และนักศึกษาได้เรียนรู้จริง จากการลงมือปฏิบัติ ต่อไปจากนี้ หลังข้าวออกรวงได้ที่ก็จะเป็นการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีกราว 120 วันครับ
ค่ะและในช่วงเช้าวันนี้เช่นเดียวกันนะคะจังหวัดมหาสารคามได้จัดโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในพื้นที่ภายใต้รูปแบบมหาสารคามโมเดลค่ะ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้คณะทำงานศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดมหาสารคามได้จัดโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จังหวัดมหาสารคามประจำปี 2557 รุ่นที่ 2 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยได้รับเกียรติจากนายนพวัฒน์ สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้กล่าวเปิดโครงการและมีนายเมธีสุวรรณฝ่ายปลัดจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ประจำปี 2557 ตามแผนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดมหาสารคามหรือมหาสารคามโมเดลระยะที่ 2 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนตลอดจนเพื่อปลูกฝังและสร้างอุดมการณ์ให้ทุกภาคส่วนในสังคมไทยได้ตระหนักในความเป็นชาติพร้อมทั้งกระตุ้นให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีมีความสำนึกรักและหวงแหนแผ่นดินเกิดเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทยโดยมีนายหมวดเอกธารณาคชเสนีและว่าที่ร้อยตรีน้ำเพชรคชเสนีสัตยารักษ์ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยายซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนข้าราชการทหารกองพลทหารราบที่ 6 ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม และนักศึกษาสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รวมทั้งสิ้นกว่า 3,000 คนค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยข่าวแรกในช่วงนี้ก็เป็นในเรื่องของการไหว้ครู ซึ่งมีมาฝากกันทั้งสองฝั่งนะครับ นั่นก็คือในส่วนของสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร รวมไปถึงนักศึกษาในภาคกสบปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของพิธีไหว้ครูครอบครูโขนละครนะคะ ซึ่งหลักสูตรสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครนะคะ สังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ขอเรียนเชิญคณาจารย์ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะและนักศึกษาประชาชนทั่วไปทุกท่านที่สนใจนะคะในส่วนของการเข้าร่วมพิธีไหว้ครูครอบครูโขนละครนะคะในวันที่ 27 สิงหาคม 2557 นะคะโดยกิจกรรมนะคะจะเริ่มเวลาตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะคะและส่วนวันที่ 28 สิงหาคม 2557 นะคะก็จะเริ่มในเวลา 9 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกาที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะในการนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกันได้
ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของท่านที่ต้องการครอบครูนะคะก็สามารถที่จะจองขันครอบครูได้ที่สาขาวิชานาฏศิลป์และการละครนะคะค่ะแล้วก็มาในส่วนของกำหนดการนะคะพิธีไหว้ครูภาคกสบปนะคะซึ่งจะจัดกิจกรรมขึ้นในวันอาทิตย์ที่
ครับ ครับ ครับ
31 สิงหาคม 2557 นี้นะคะโดยกิจกรรมก็จะเริ่มนะคะในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะซึ่งก็ในงานนี้นะคะก็มีท่านประธานนะคะโดยท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ท่านประธานในพิธีก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะแล้วก็จะมีพิธีกรนะคะนำสวดมนต์ไหว้พระและนอกจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแทนนักศึกษานะคะนำสวดไหว้ครูทำนองสรพัญญะนะคะแล้วก็กิจกรรมก็จะมีเรื่อยมานะคะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญน้องใหม่ด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษานี้นะคะ
ครับ อืม
นอกจากนี้ก็จะมีประกวดขวัญใจนักศึกษาด้วยนะคะก็จะเสร็จสิ้นกิจกรรมในเวลา 15 นาฬิกานะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษานะคะแล้วก็ท่านผู้ที่สนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมชมกิจกรรมก็สามารถที่จะไปร่วมชมกันได้ที่หอประชุม 80 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่จัดทำกันมาตลอดทุกๆปีนะครับสำหรับการไหว้ครูของภาคกสบปเอาละครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนในเรื่องของการเปิดระบบลงทะเบียนเพิ่มถอนนะครับเพิ่มเติมในภาคเรียนที่
ค่ะ
1/2557 ซึ่งเปิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับในระหว่างวันที่ 25-31 สิงหาคม 2557 ทั้งในส่วนของภาคปกติและก็ภาคกสบปด้วยนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะครับหรือมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มถอนในรายวิชาของภาคการศึกษา 1/2557 นะครับก็สามารถที่จะเข้าไป จัดทำในระบบได้เลยในช่วงระหว่างวันที่ 25-31 ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2557 นี้เวลา 10:30 น.ครับขอเชิญหัวหน้าห้องตัวแทนห้องภาคกสบปทุกคณะทุกชั้นปีนะครับเข้าร่วมการประชุมณอาคารกองกิจการนักศึกษาชั้น 3 ห้องประชุม 15 ที่นั่งในวาระการประชุมเรื่องการจัดงานไหว้ครูนะครับที่คุณทัดดาวได้บอกกำหนดการไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
โดยนักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัส 57 นะครับให้นำรายชื่อนักศึกษาห้องของตนมาทำการเช็คชื่อเช็คจำนวนผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมวันแรกก็คือกิจกรรมปฐมนิเทศด้วยในวันที่ 9 สิงหาคม 2557 ในการนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังนักศึกษานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นตัวแทนห้องหรือหัวหน้าห้องทุกคณะทุกสาขาในภาคกสบปนะครับให้เข้าร่วมประชุมในวันเวลาดังกล่าวได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
และก็สำหรับท่านใดที่มีความต้องการจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อประสานงานไปได้ที่นายกองค์การนะครับคุณรุ่งรัตน์นะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0991915639 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 0991915639 ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับอย่าลืมไปประชุมกันสำหรับนักศึกษาในภาคกสบปและมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากทั้งบุคลากรนะครับคณาจารย์รวมไปถึงนักศึกษาด้วยกันเองและที่สำคัญครับในส่วนของหน่วยรักษาความปลอดภัยและการจัดการจราจรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจะเห็นว่าในตอนนี้นะครับเปิดเทอมเต็มที่เต็มรูปแบบแล้วนะครับนักศึกษาเรียกได้ว่ากลับมาศึกษาเล่าเรียนกัน
ถูกต้องค่ะ
100% และนักศึกษาของเรานะครับเฉพาะปีหนึ่งตอนนี้มีถึง
ค่ะ
5,000 คนครับคุณทัดดาวนั่นก็เฉลี่ยแล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่จะมีเพิ่มเข้ามาในมหาวิทยาลัยเราน่าจะมีถ้าเรียกได้ว่า1ต่อ1ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ เกือบ 5,000คันแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
เกือบ 5,000 คันนะครับแล้วก็รวมของนักศึกษารุ่นปี 2 3 4 อีก
ถูกต้อง
เยอะมากมายนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงรถยนต์นะครับของคณาจารย์และก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยด้วยซึ่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณทัดดาวสภาพถนนเราในช่วงพีค
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮนะคะคืออยากจะบอกเลยนะคะว่าโดยเฉพาะในช่วงเช้านะคะแล้วก็ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเที่ยงนะคะคือจะเป็นช่วงในการที่สับเปลี่ยนอาคารเรียนแล้วก็ช่วงพักเที่ยงต่างๆนะคะคือน้องๆนักศึกษาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเราเข้าใจว่าเร่งรีบนะคะแต่ว่าในส่วนของระเบียบนะคะในการจอดรถนะคะคือไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะเนื่องจากว่าเราจะทำเลนไว้สำหรับนะคะจอดรถยนต์นะคะแล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วยแต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นเลนไหนคะมอไซค์เข้าไปจอดหมดเลยนะคะ
ครับ ฮะ ครับ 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 ฉันจะจอดหมดเลย
ถูกต้องค่ะคือก็สร้างความลำบากแล้วก็ความหนักใจนะให้กับทั้งบุคลากรแล้วก็เจ้าหน้าที่อาจารย์นะคะในการปฏิบัติภารกิจคือเนื่องจากว่าพอเวลาอาจารย์จะออกนะคะรถยนต์จะออกนี่ออกไม่ได้ค่ะเนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์นี่จอดปิดท้ายรอบคันไปหมดเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าผิดใจกันนะครับระหว่างอาจารย์กับนักเรียนซึ่งนักศึกษาเองทางเราก็เข้าใจนะครับว่ารีบอย่างที่คุณทัดดาวบอกรีบไปเรียนครับหาที่จอดรถไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง ค่ะ อา ถูกต้องค่ะ
พอจอดไม่ได้ปุ๊บเห็นคนนึงจอดอีกคนนึงก็มาจอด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 แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเจ้าหน้าที่จัดการจราจรของเราพี่ๆรปภ.นี่แหละนะครับ
อา ค่ะ
มี7คนเท่านั้นต่อผลัดนะฮะไม่สามารถดูแลในเวลาเดียวกันได้เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องช่วยกันนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
อย่างน้อยๆก็รับผิดชอบเรียนในระดับอุดมศึกษาแล้วนะครับที่ใดที่ห้ามจอดก็ไม่ควรจะจอดถ้าจอดก็ควรจะต้องจอดให้เป็นระเบียบตามที่ทางที่เขาจัดไว้ให้จะได้ไม่มีปัญหานะครับอย่างวันก่อนก็เจอเหตุการณ์ที่น่ารักน่ารักเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ คือยังไงคะ
นักศึกษาจอดรถผิดที่ครับขวางทางที่คณาจารย์จะออกได้
อืม
นะฮะก็เรียกนักศึกษาด้วยกันนี่แหละครับช่วยยกมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะฮะขึ้นไปวางไว้บน
ค่ะ <chuckles>
ที่ที่ไม่ควรจะอยู่นะครับแล้วนักศึกษากลับมาก็ถึงกับตกใจเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs> ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรใช่ไหมคะ
ครับแต่ก็จำนะฮะต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับอาจารย์นะฮะ
ค่ะก็
ก็แล้วแต่จะเป็นการจัดการยังไงกันไป
ต้องขอฝากนะคะไปยังนักศึกษาทุกท่านแล้วก็รวมไปถึงท่านผู้บริหารนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกำกับดูแลนักศึกษาในแต่ละกลุ่มในแต่ละหน่วยนะคะว่าอยากจะกำชับให้น้องๆนักศึกษานะคะมีระเบียบวินัยและที่สำคัญต้องมีน้ำใจนะคะโดยเฉพาะการขับขี่ไม่ใช่แค่การจอดนะคะคือการขับขี่รถในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราเป็นสถานที่ราชการนะคะการขับเร็วเนี่ยไม่ควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญค่ะควรที่จะมีการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางคือจอดให้ทางนะคะหรือว่าขับด้วยความระมัดระวังแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะ
ครับ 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 ฮะ ครับ
นะคะ
ซึ่งบางคนนะครับน่าตกใจมากคุณทัดดาวเราเคยได้ข่าวที่ทางคสช.กำหนดมาแล้วใช่ไหมครับในเรื่องของการแชทเวลาขับรถยนต์นะครับตอนนี้นักศึกษาเราหลายคนมากครับผมเห็นเลยขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็แชทด้วยใช่ไหมคะโอ้
แล้วก็แชทไปด้วยครับ สายตาไม่ได้มองถนนนะฮะอยู่อย่างนี้ครับโอ้เขาสามารถมากนะครับอันตรายนะครับวันนั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะครับพอเงยหน้าขึ้นก็คือชนกันแล้วเกี่ยวกันแล้วนะครับเพราะเวลาที่รถวิ่งไปนะเรียกได้ว่าเป็นขบวนเลยนะฮะตอนนี้ภายในมหาวิทยาลัยเราไม่ต่างอะไรกับถนนเส้นหน้าป้ายเลยนะครับ
เก่งมากอืม ค่ะ อา ถูกต้อง
ขับรถกันฉวัดเฉวียนมากนะฮะยังไงก็รักษากฎระเบียบวินัยในการขับขี่ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของทั้งตัวเองและก็ผู้ที่อยู่ร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกับเรานะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็ฝากกันไปนะครับเอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติและทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดชาติศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา